ชาวบ้านเขาอวดต้นทุเรียนกัน เรามาอวดต้นฝรั่งดีกว่าครับ เราปลูกได้แค่ฝรั่ง <laughs> ลูกดกครับ อันนี้เป็นฝรั่งพื้นบ้าน ลูกดกมาก แต่ตอนตอนสุกนี่เนื้อจะออกสีชมพูเข้มๆครับ แล้วก็รสหวานอมเปรี้ยว ตอนเล็กๆ แต่ลูกดก มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็เลยปล่อยไว้ แต่ปีที่แล้วลูกเต็มต้น ดกพอๆกันปีนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ